ไม่ค่อยเก่งก็จะมีนิดๆหน่อยๆให้ดูเพราะว่า เห็นเพื่อนเขาบอกเขาจะมาสอนนะคะ แต่ต้องรอเวลาก่อนต้องออกค่าน้ำมันให้เพื่อนด้วยนะคะ <laughs> เพราะว่าเขาก็เก่งอะเนาะแต่เราไม่ค่อยเก่งเราก็หัดหัดทำไปนิดๆหน่อยๆนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆป้าๆนาสวัสดีค่ะ